ก็ สวัสดีนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมา บอกว่า ระหว่างรออัปเดตเราควรจะทำอะไรนะครับ นี่เห็นไหมเพื่อนๆ เห็นตั๋วทองปะ รู้ใช่ไหมครับว่ามันเก็บแปดร้อยอันแล้วไปสุ่มพลัง mystic ได้นะครับ ชั้นสามด้านบนเลยเกาะลอยฟ้า นะครับ อย่างแรกที่เราควรจะทำเลยหลังจากที่เข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้ว คือ ทำ Daily Quest ให้มันเสร็จครับ เดี๋ยวผมจะพาไปทำ ตั้งแต่อันแรกยันจบเลยนะครับ Daily Quest ชึบ โอเค ตรงนี้ระหว่างขากลับนะครับ แนะนำให้เป็น Lightning Dragon Slayer Magic นะครับ กดตัว X ไปเลยปุ๊บ มันก็จะพุ่งขึ้นมา แล้วเราก็ไปส่ง quest ตามระเบียบครับ โอเค เรากดส่ง quest ปุ๊บ มันก็จะได้ตั๋วทองขึ้นมานะครับ ถ้าแบบว่า ทำ quest รายวันเพียวๆนะครับ ไม่ ไม่ตีบอสเลยสักตัวหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็น mini boss สุคุนะ เซล หรือว่าเป็นบอสเอเนลเลยนะครับ มันจะได้อยู่สี่ quest เนาะ quest ละประมาณสาม สาม สี่สิบสอง ได้สิบสองตั๋วต่อหนึ่งวัน ฉะนั้นถ้ากว่าจะครบแปดร้อยตั๋วก็นานหน่อย แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้อยากจะตีบอสก็นั่นแหละครับ ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบ โอเค quest ที่สองคือการเก็บเชอรี่ อย่างที่ผมเคยพาทำไปเนาะ มันเกิด โอเค เกิดแล้ว ฟืบ ตรงนี้น่าจะเกิดพอดี นี่ ทุกอย่างอยู่ในการคำนวณ เอ้ย โอ้โห ทำไมอ่ะ โอเค แล้วเราก็ไปส่ง quest เหมือนเดิม ครับ quest ต่อไปน่าจะไปตี เอ่อ Desert Bandit นะครับ สี่ตัว ไปเลยที่เดิม ฟืบ ฟืบ เราใช้วิธีการเดิมได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นขาไปหรือขากลับนะครับ ใช้ได้เหมือนกัน คือกดตัว X ฟึบ มันจะเป็นการ พุ่งขึ้นมา มันจะไม่สนโลกอ่ะ มันจะมาอยู่ด้านบนสุดก่อน ตรงไหนดี สี่ตัว อุ้ยเซลเกิด เดี๋ยวตีเอ่อ Desert Bandit เสร็จปุ๊บ แล้วก็เดี๋ยวไปเคลียร์เซลต่อเลยนะครับ หลังจากส่ง quest นะ ไม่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 ใช่ตีตอนนี้ อยู่ไหนสองตัววะ นั่นไง ทำไมมาหลบอยู่ตรงนี้ล่ะ ฟืบ โอเค สี่ตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็ไปส่ง quest ก่อน แล้วไอ เซลเดี๋ยวค่อยว่ากัน เซลกับซูคุนะ จะเป็น mini boss ของ เอ่อ map RE:XL นะ ณ ตอนนี้นะครับ ก่อนอัปเดตนะ มันจะ มีโอกาสสุ่มให้ตั๋ว ต่อการตีหนึ่งตัวนะครับ มันสุ่มเนาะ ไม่ได้ว่าได้ทุกรอบ โอเค เดี๋ยวขอทำ quest รายวันอีกสักหนึ่ง quest นะครับ คือการไปจัดการเอเนลด้านบน เรามาคุยกับหมอนี่ครับ คุยขึ้นไปแค่ชั้นเดียวนะ แล้วเดี๋ยวกระโดดลงข้างๆด้านซ้ายมือ ไปเลย ฟรึบ โอเค แล้วเราก็ย่างมาตรงนี้ครับ ย่างไปครับ ฟึบ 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 เพื่อนๆสังเกตนะครับว่านี่ไม่ใช่เซิร์ฟ วี ไอ พี มันเป็นเซิร์ฟปกติ นะครับ ฟึบ เราก็จัดการไปก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน เออ โอ้โห ไปกด skill ผิด ไปกดตัว ที ตีไปก่อน ตีไปก่อน โอเค เราจะได้ห้า ticket นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปส่ง quest ต่อ เราก็ส่ง quest ตามปกติเลยครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็จะได้มาทั้งหมด ถ้าทำ quest เสร็จเลย จะได้สิบสองบวกห้า คือทั้งหมดสิบเจ็ดตั๋วนะครับ ต่อหนึ่งวัน รวมกับที่ไปตีแนวด้านบนมานะนะครับ แล้วก็เราจะมาสิ่งต่อไปที่เราควรจะทำนะไอในหนึ่งวันนะครับ ตอนที่เรามาอัปเดตนะ คือจัดการในบอสสุคุนะแล้วก็เซลล์ที่อยู่ตรงนู้นนะครับ ก็จัดเลย เลือดเขาจะไม่ได้เยอะเท่าเอเนลนะครับ ผมเลยเรียกเอาเองว่าเป็น mini boss เนาะ เขาไม่ได้ตั้งมาให้มันเป็น mini mini boss หรอก ได้ไหมสองตัว อ่ารอบนี้ไม่ได้นะครับ จริงๆมันได้ตังค์นะ แล้วก็เดี๋ยวผมเปิดให้ ได้ตังค์แล้วก็ได้เวลด้วย แต่เวลมันคงไม่สำคัญอะเพราะว่าเพื่อนๆคงไม่ได้แบบว่ามาตีเพื่อจะหาเวลอะ ปึ๊บ อันนี้เซลล์เนาะ อุ้ยเชยหลบแบบดิจิทัล ซึบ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 โอเค ก็ไม่เอ้ยได้ตั๋วได้ตั๋ว ได้สองตั๋วนะครับ มันจะสุ่มแบบนี้นะครับ ได้เงินเยอะด้วยนะ สองตัวนี้เกือบแสนเลยนะ อันนี้ในกรณีที่แบบว่ามีเอ่อพรีเมียมแล้วก็คูณสองนะครับ ผมเป็น วี ไอ พี ด้วย มันก็จะบวกเยอะนิดนึงนะครับ ประมาณ สองสาม เท่า ของคนปกติที่ตีกันนะครับ โอเค หลังจากเราจัดการ mini boss เสร็จเรียบร้อยแล้ว คือ mini boss เนี่ยมันจะเกิดทุกๆสิบห้านาทีนะครับ แล้วก็เอเนลทุกๆสามสิบนาที ฉะนั้นต่อการตีเอเนลหนึ่งตัวเราจะได้ตีสุคุนะแล้วก็เซลสองรอบนะครับ โอเค หลังจากที่เราตี mini boss สองตัวนี้ไปปุ๊บ เราควรจะไปไหนต่อรู้ไหมครับ มีสองทางเลือกครับ คืออย่างนี้ครับ ปึ๊บ ทางเลือกที่หนึ่งเรามาตี อ่าบอสโซโลคู่เนาะสองตัว คือ เอ เอฟ เค ก็ได้ หรือว่าเล่นมือก็ได้นะครับ ได้หมดนะครับ ฟืบเดี๋ยวมาตีให้ดูก่อนว่ามันได้อะไรบ้างเผื่อแบบ มีคนที่ยังไม่รู้แล้วเข้ามาดูคลิปผมเป็นครั้งแรกนะครับ เอ้า <laughs> ไม่ปล่อยให้ตีเลย โอ้ย ฟืบโอเค เรียบร้อยนะครับ บอสโซโลสองตัวมันจะให้ดราก้อนบอล เป็นโอกาส drop ที่น้อยอยู่นะครับไม่เยอะมาก แต่ตีหนึ่งวันผมจะได้ประมาณ เอ่อ ได้ประมาณสิบยี่สิบลูกนะครับ ถ้าแบบ เอ เอฟ เค คืนหนึ่งนะ ประมาณนั้นเลยแล้วก็ตัวหนึ่งปกติมันจะอยู่เท่าไหร่อ่ะห้าพันโกเหรอแต่ผมจะได้หมื่นแปดนะครับเพราะว่าก็อย่างที่บอกไปมี วี ไอ พี แล้วก็พรีเมียมด้วย นะครับแล้วก็เติมคูณสอง drop เงินไปด้วยนะ โอเค ทางเลือกที่หนึ่งคือการตีโซโลนะครับทางเลือกต่อไปคือการขึ้นไปชั้นสองครับ รึบ ไปโหลด โอเคหลังจากเราเกิดตรงนี้นะครับให้เราเลี้ยวขวา นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นจุดที่ฟาร์มดีที่สุดนะตอนนี้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นซูกุนะก่อนนะครับ ให้เรารับ quest ตรงนี้ รับกับโกคูไปเลย แล้วก็มายืนตรงกลางก็ได้ครับถ้าใช้ซูกุนะนะ ถ้าใครจะรวมมาตีทีเดียวก็ได้เหมือนกัน แต่ วันนี้ผมไม่ได้มาฟาร์มเงินให้ดูเนาะ แล้วก็จัดไปอย่างนี้โลด อย่าลืมไปหาซูกุนะมาใช้นะครับ มันกำลังจะ buff แล้วก็ rework ด้วย rework ป่ะวะไม่นะไม่ได้ rework น่าจะ buff แล้วก็ปรับเป็น mythic นะครับ เดี๋ยวอีกสักรอบหนึ่งเมื่อกี้ผมลืมดูว่าได้เงินไปเท่าไหร่ ผม โอเค แต่เพื่อนๆปกติถ้าไม่ได้เติมอะไรเลยอ่ะก็ไม่เท่าผมหรอก ไม่ได้ขิงนะ อ่ะห้าตัว ปึ๊บ เจ็ดพันทั้งหมดกี่กี่ตัวไม่รู้อ่ะ <laughs> มันไม่บอกผมดูไม่ทันว่า quest มันให้เท่าไหร่อ่ะ อีกทีขออีกที เดี๋ยวรอ ulti แป๊บนึง ก็น่าจะดีนะ ใช้ซูกุนะมาฟาร์มนะครับ การรอ cooldown ulti ทีนึงก็คือจบ quest พอดีอะ เท่าไหร่อ่ะไหนอ่ะหมื่นเท่าไหร่อ่ะหมื่นเก้า แล้วก็เจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเจ็ดสี่สองสี่หมื่นสองกับหมื่นเก้าประมาณเจ็ดหมื่นต่อรอบที่ผมฟาร์มได้นะ หกเจ็ดหมื่น แต่ผมขอฟาร์มอีกรอบหนึ่ง ปึ๊บ นี่ไง เสร็จแล้ว reset แล้วพอดีเลย โอเคนะครับนี่เป็นไงนี่คือการฟาร์มไวที่สุด นะครับในเรื่องของเงิน นะครับผมแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือฟาร์มไวเหมือนกันนะผมว่าถ้าแบบว่าเราเอาดราก้อนบอลไป trade เนาะ เราก็จะได้เงินที่พอๆกัน อุ้ยไม่พอดิข้างบนน่าจะได้เยอะกว่านะ อ่ะโอเค เดี๋ยวหลังจากนั้นผมควรจะทำอะไรต่อนะครับเราขอดูแป๊บหนึ่ง โอเคหลังจากที่เรา เอ่อเลือกวิธีการฟาร์มเงินของเราได้แล้วนะครับ เอ่ออันนี้คือการฟาร์มปกติเนาะ เดี๋ยวต่อไปเป็นการที่แบบว่าจะเป็นคนที่ฟาร์มตั๋วทองแบบฮาริโหดนะ เพราะตอนนี้เป็นโอกาสที่เหมาะมากๆนะครับ ผมว่าวันเดียวก็อาจจะได้ ถ้าแบบ แบบว่า ขยันเล่นแบบเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงอะ่ะ คือวันเดียวน่าจะได้แปดร้อยตั๋วเลย เพราะว่าผมน่าจะเคยทำมากับเพื่อนๆใน ในกลุ่มเนาะกลุ่ม Facebook นะครับ เราก็ ไปเช็คข้างบนก่อนแป๊บหนึ่ง <coughs> โอเค ปึ๊บ เราลองมาเช็คกับ Sales Girl ก่อนนะครับ เผื่อคนที่ยังไม่รู้นะ แปดร้อย Gold Ticket เนี่ย มันจะได้ตั๋ว Mystic Ticket เนาะมาหนึ่งใบ แล้วเราก็เอามากดใช้นะครับ หนึ่งในพลังที่มันจะสุ่มได้คือ มูเกสึนะครับ คืออิจิโกะดำนะครับ ผมว่าตอนนี้มันก็น่าจะ โอ พี ในระดับหนึ่งนะครับ ไม่ได้ ก็ยังมีอันที่ผมก็คิดว่ามีอันที่ดีพอๆกัน นะครับ แต่ว่าอีกอันหนึ่งที่สุ่มได้จาก Mystic Ticket นี่ก็คือซงจินอู แต่ว่าณตอนนี้ผมคิดว่ามันเล่นไม่ได้นะครับ ไม่ว่าจะ พี วี พี หรือว่าฟาร์มก็ตามแต่ น่าจะเล่นไม่ได้เลยนะครับ ก็ภาวนาให้มันเป็นมูเคสึนะครับ สุ่มได้ก็เอาไป trade ก็แบบว่า ถ้ามันเปิด trade ได้แล้วอ่ะ มันก็จะมีมูลค่ามากกว่าซงจินอูนะครับ ณ ตอนนี้นะ โอเค หลังจากที่เรารู้เรื่อง Gold Ticket นะครับ แล้วก็ Mystic Ticket นะครับ <coughs> ให้เราลอง hop เซิร์ฟดูครับ hop เซิร์ฟหมายถึงการย้ายเซิร์ฟบ่อยๆนะครับ เพื่อเพื่อที่จะไปตีเอเนลนะครับ เอเนลเนี่ยเกิดทุกๆสามสิบนาทีอย่างที่ผมบอกไปนะ เดี๋ยวเราลอง hop เซิร์ฟเลยฟึบ โอเค หลังจากที่เราเข้ามาเซิร์ฟ ถัดไปได้แล้วเนาะ เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องจดแล้วนะ ว่าเราไปตีเซิร์ฟไหนมาบ้างนะครับ เพราะว่า ไม่ว่าเพื่อนๆจะไปเซิร์ฟไหนนะครับ เพื่อนๆก็จะเจอเอเนลซะส่วนใหญ่ นะ เพราะว่าตอนนี้ คนเล่นค่อนข้างน้อยเนาะ เพราะว่า dev มัน ไม่เชิงว่าบิดมั้ง แต่ว่าใช้เวลาในการ เตรียมการอัปเดตเนี่ยนานนะครับ เพื่อนๆก็คงจะถอดใจไปเล่นแบบอื่นรอนะ ระหว่างนี้ก็คงจะไม่มีใครตีเลยนะครับ เพื่อนๆก็ควรที่จะมาเช็คดู ถ้าเพื่อนๆแบบไม่อยากขึ้นไปข้างบนน่ะ นี่เลยมายืนอยู่แถวนี้ เดี๋ยวก็รู้ ถ้ามันมีหลอดเลือดของเอเนลขึ้นเนี่ย ก็คือยังอยู่นะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าตอนนี้มันจะไม่อยู่มั้งนะ เดี๋ยวขึ้นไปดู ถ้าแบบนี้น่าจะ มีคนจัดการเอ้ย นี่ไง เอเนลเลือดเหลือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาเช็คอยู่แถวนี้ได้เลย หรือว่าถ้าแบบว่ามันไม่ขึ้นจริงๆ แล้ว อยาก make sure นะครับ ขึ้นไปข้างบนได้เลย ฟืบฟืบฟืบ แล้วก็ hop เซิร์ฟแต่ละครั้งเนี่ย เพื่อนๆอย่าลืมไปตี mini boss นะ สุคุนะแล้วก็เซลนะครับผม เกือบพูดว่าฟีเซอร์ละ โอเค เดี๋ยวไปเจอกับพ่อหนุ่มเอเนลของเซิร์ฟนี้ก่อน นะครับ เห็นไหมครับทำไมผมถึงบอกว่าเพื่อนๆควรจะย้ายเซิร์ฟตีเอเนลไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ฟาร์มตั๋วทองได้ไวมากๆในช่วงนี้คือ คือ คือ เดี๋ยว เดี๋ยว อยู่ไหนอ่ะ อ๋อ ถ้าเป็นอย่างนี้แนะนำไม่ใช้ แอล ดี เอส เอ็ม นะครับ แล้วกดตัว C ฟึบ อ่า มันจะทะลุมาข้างล่างแล้ว ท่านเอเนล เอเนลอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ย เอเนลอยู่ไหน อยู่ข้างบนเหรอ เดี๋ยวนะ โอเค หลังจากที่เรามาเซิร์ฟ ใหม่แล้ว ไปเช็คครับ ระหว่างนี้เพื่อนๆก็ถ้าจะจดว่าเราตีเอเนลไปกี่ตัวแล้วเนี่ย ก็จดได้นะครับ มันจะต้องตีหนึ่งร้อยหกสิบตัวถ้วนนะครับ ไม่รวมกับ quest รายวันที่เราทำเนาะ หนึ่งร้อยหกสิบตัวคูณห้าตัวมันก็ได้ได้แปดร้อยนะครับ เพื่อนๆก็ตีแบบนั้นก็ได้ ไม่จำเป็นต้องทำ quest รายวันก็ได้ แต่ quest รายวันก็ดีครับ ทำแป๊บเดียวมันก็ได้ตัวเยอะ เนาะ ทำเสร็จปุ๊บมันก็ได้ รวมกับตีแนวตัวสุดท้ายของ quest รายวันนะครับ มันก็จะได้แบบ ยี่สิบกว่าเลย <coughs> โอเค เดี๋ยว เนเนยังอยู่ไหมเนี่ย ซูนะอยู่น่าจะอยู่ มีโอกาสอยู่เยอะมาก ณ ตอนนี้ก็คงจะมีคนคิดแบบผมนะว่า hop เซิร์ฟตีน่าจะไวสุด เตรียมตัวก่อนอัปเดตนะครับ เพราะว่าถ้าอัปเดตมาแล้วไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรใหม่ๆบ้างนะครับ ยิ่งเราถือพลังที่มันดีๆ หรือว่ามี mythic ticket เราจะได้เปรียบในการ trade กับคนอื่นมากกว่าคนอื่นๆอีกนะครับ ฟรึบ น่าจะได้นะตัวนี้ อ่า ยังอยู่ เห็นไหม การ hop เซิร์ฟตีนะตอนเนี้ย น่าจะดีคุ้ม เยี่ยม เยี่ยมยอด ฟรึบ บางคนต้องเก็บตังค์สองร้อยสามร้อยล้านเลยนะ เพื่อที่จะแบบว่า trade กับเขาเรียกว่าอะไรนะ mythic ticket ของต่างชาตินะ trade กับคนไทยไม่น่าได้เพราะว่า น้อยคนที่จะให้แลกนะครับ เพราะว่าเขาฟาร์มมาเหนื่อยเนาะเขาคงไม่อยากได้แค่เงินอะไรอย่างเงี้ย มันดูไม่คุ้ม ร้อยหกสิบตัวนี้ก็ไม่ใช่เล่นๆเลยนะ เหนื่อยเหมือนกันนะ ต่อให้ฟาร์มได้ไวขนาดไหนก็ยังเหนื่อยอยู่ดี โอเค เป็นไงเพื่อนๆ คือให้เพื่อนๆ hop เซิร์ฟแบบไปเซิร์ฟไหนก็ตามแต่โอกาสที่จะเจอผมว่าน่าจะมีประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เหลือคืออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือเรามาไม่ทันคนอื่น นะครับ นี่ระหว่างที่ก่อนที่มันจะอัปเดตนะครับ มีใครยังเข้ามาเล่นแบบบ่อยๆเหมือนผมปะ ตอนนี้คือจากพันสองพันคนมันเหลือประมาณ ร้อยยี่สิบ ร้อยห้าสิบ คนอะไรเงี้ย นะครับ มันกำลังจะอัปเดตแล้วเนาะ เป็น developer คนหนึ่งที่ เข้ามาบอกนะครับว่าจะอัปเดตวันศุกร์ เวลาของพวกเขาเนาะเป็นวันศุกร์นะครับแต่เวลาของพวกเราคือวันเสาร์ช่วงตีสองเป็นต้นไปนะครับ โอเค ระหว่างนี้ถ้าเพื่อนๆอยากจะเข้ามาเล่นกับผมเนี่ย ดูชื่อครับถ้าผม on เนี่ยลองจอยมาได้เผื่ออยู่ในแบบนี้นะครับผมเข้ามาหาเงินเข้ามาเทรดกับ ลูกค้าชาวไทยนะครับ บ่อยอยู่นะครับ โอเควันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับมีอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยยังไงก็สวัสดีนะครับ